สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะมาปลูกต้นทองอุไรนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษปลูกในดินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเป็นดินแดงลักษณะอย่างนี้ค่ะ มันก็จะมาปลูกต้นทองอุไรนะคะ ได้มาจากเพื่อนบ้านที่เขามีต้นทองอุไรนะคะ ขอพันธุ์เข้ามา ก็จะเป็นลักษณะดินภูเขาไฟสีแดงแบบนี้ที่วันจะปลูกต้นทองอุไรนะคะ แล้วก็จะเจาะหลุมหรือว่าเจาะรูพรวนดินไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาปลูกกันเลยนะคะ ฝักของต้นทองอุไรก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็จะแกะออก เมล็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำเมล็ดที่เตรียมไว้นำมาโรยเข้าไปในหลุมนะคะ ประมาณกะนะคะ ประมาณ1ต้นแล้วก็จะเกลี่ยออกแบบนี้นะคะทำการฝังกลบไว้นะคะ เฉลี่ยประมาณถุงดำประมาณ 5-6 ต้นนะคะ อีกไม่เกิน1อาทิตย์ ต้นทองอุไรก็จะงอกขึ้นมา เพราะว่าต้นอุไรนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีสีเหลืองทองสวยงามมากแล้วก็จะลงประมาณนี้นะคะ โดยเฉลี่ยประมาณกระถางดำ 5-6 ต้นนะคะ เวลาต้นทองอุไรงอกขึ้นมา ก็จะได้มีความสวยงามนะคะ มันก็จะใช้เนี่ยค่ะ ไม้ไผ่นะคะ กลบดินไป เพราะว่าการปลูกต้นทองอุไรนะคะ เราต้องกลบนะคะ เพื่อที่จะทำให้ต้นทองอุไรงอกได้เร็วขึ้น มันก็รดน้ำพรวนดินไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตอนเช้าก็รดน้ำเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆปลูกลงแบบนี้นะคะ กะเอานะคะ ประมาณ ไม่ให้ชิดกันมากประมาณนี้นะคะ 5-6 ต้นต่อ กระถางดำ และทำการกลบดินนะคะ เพื่อให้ต้นทองอุไร ได้งอกไวขึ้น ประมาณไม่เกิน 1 อาทิตย์นะคะ ต้นก็จะงอก เราจะทดลองปลูกต้นทองอุไรในดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษว่าต้นทองอุไรที่เราปลูก ในดินภูเขาไฟ จะมีการเจริญเติบโต ได้ดี หรือเปล่า วันก็จะกลบไปแบบนี้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปแช่ ใน น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอะไรต่างๆนะคะ สามารถที่จะนำต้นทองอุไร มาปลูกแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ อีกไม่นาน ต้นก็จะงอกขึ้นมา เพราะว่าต้นทองอุไร ช่วงนี้กำลังได้รับความนิยมค่อนข้างมาก เพราะว่าต้น มีดอกสีเหลืองทองสวยงามมาก ถ้าบ้านไหนมีต้นทองอุไรนะคะ ถือกติว่าบ้านหลังนั้นก็จะมี เงินมีทอง เต็มบ้าน นี่ก็เป็นแบบ ที่เขาแบบพูดกันมานะคะ เราก็เชื่อไว้บ้างก็ดีนะคะ ถ้ามีต้นที่ เราปลูกไว้แล้วเรารู้สึกว่า เรามีความสุขหรือว่าเรารู้สึกดีนะคะ เราก็จะทำการปลูกประดับไว้ ช่วงนี้ต้นทองอุไรที่เขต อำเภอขุนหาญ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก บางต้นก็จะมีราคา สูงนิดนึงนะคะ ประมาณต้นละ ที่โตนิดนึง ความสูงประมาณนี้นะคะ ประมาณ50 บาท เห็นไหมคะว่าต้นทองอุไรก็ มีราคาสูงทีเดียวนะคะ มันก็จะปลูกไว้ประมาณ 11 ถุงดำนะคะ วันนี้ที่เจาะ รูไว้แบบนี้ แล้วก็จะขยับมาด้านนี้นะคะ มันจะปลูกช่วงเช้าๆเพราะว่า จะเอาไว้ในที่ร่มเพราะว่า ต้นทองอุไรนะคะ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มก่อนเวลาเพาะปลูก เก็บไว้ในแดดที่ ไม่แรงมากแดดลำไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีทำเป็นเนี่ยค่ะ ที่ปิดไว้ด้านบนเพื่อไม่ให้แดด จ้ามากจนเกินไปจะทำให้ ต้นทองอุไรไม่งอก ถ้าเราไว้กลางแดดนะคะ แต่ว่าไว้ในที่ร่ม รดน้ำช่วงเช้าเย็น ต้นทองอุไรก็จะ งอกขึ้นมาตอนนี้วันทำการ กลบดินนะคะ เพื่อให้ต้น ได้เจริญเติบโตดีขึ้น แล้วก็จะกลบให้มิดนะคะ อีกไม่เกิน1อาทิตย์ต้นทองอุไรก็จะงอกมาทั้งหมดเลย เห็นไหมคะว่า ฝักหนึ่งได้ เยอะมากเพราะว่าเมล็ดจะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ นี่ก็คือ1เมล็ดนะคะที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ เราก็จะ เจาะรูไว้นะคะและทำการกลบ เพื่อให้ต้น ทองอุไรของเรา ได้เจริญเติบโตได้ ดีนะคะกลบให้มิด เจาะรูไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าการปลูกต้นทองอุไรไม่ยากอย่างที่คิดปลูกแบบชาวบ้านในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเก็บ พันธุ์ไว้และ สามารถที่จะ นำต้นทองอุไร ไปปลูก หน้าบ้านหรือว่าไปปลูกไว้ในสวนเพื่อความร่มรื่น และความสวยงาม ก็จะ กลบไว้นะคะแบบนี้ มันก็จะชำดินไว้แล้ว เพื่อให้ต้นไม้ต่างๆที่เราปลูก ได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็กลบให้มิดอย่างนี้ รดน้ำช่วงเช้าเย็น ต้นไม้ของเราก็จะงอกไวขึ้น เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน ต้นไม้ของเราก็จะ แห้งไวเพราะว่าดินจะ แห้งไวขึ้นอากาศช่วงนี้ร้อนมากนะคะ วันนี้วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2564 14แล้วก็มาปลูกต้นทองอุไรกันนะคะ ประมาณกระถางดำละ 7-8 ต้นกำลังดีนะคะ เวลาต้นทองอุไรงอกขึ้นมาเราสามารถที่จะนำต้นนะคะ ออกไปปลูกได้ตามที่ต่างๆ หรือว่าจะปลูกไว้ในกระถางก็ได้ หรือว่าถุงดำแต่ว่าต้นทองอุไรจะเป็นต้นที่เจริญเติบโตได้ค่อนข้างเร็วและต้นสูงนะคะ ถ้าปลูกในกระถางหรือว่าถุงดำลักษณะนี้ก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรานำต้นนะคะมาเพาะชำไว้ในถุงดำลักษณะนี้ ก็จะทำให้ต้นนะคะ มีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างเร็วและนำไปปลูกตามที่ต่างๆได้ค่ะนี่ก็เป็นการปลูกต้นทองอุไรที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อน สามารถที่จะปลูกได้ทุกท่านนะคะ แค่มีต้นพันธุ์และมีดินนะคะ ใส่กระถางหรือว่าถุงดำอย่างนี้ แล้วก็นำมาเพาะและนำดินนะคะ กลบให้มิดเพื่อที่จะทำให้ต้นทองอุไรได้งอกเร็วขึ้น นี่ก็เป็นต้นไม้และผักต่างๆที่วันได้ปลูกไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าความสำคัญของพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทำให้เราได้มีของไว้รับประทานนะคะตลอดทั้งปี นี่ก็เป็นผักกวางตุ้งที่ปลูกไว้วันก่อนนะคะ ตอนนี้ผักกวางตุ้งก็กำลังงอกค่อนข้างเร็วมากค่ะ นี่ก็เป็นผัก watercress นะคะ ที่ปลูกไว้เมื่อวันก่อน นี่ปลูกไว้เมื่อวานนะคะ ผัก watercress ใส่ถุงดำเล็ก เห็นไหมคะว่าวันกำลังจะเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้เนื้อที่ที่ใช้ในการเพาะปลูกตรงนี้ จะเว้นแค่ทางเดินไว้ เพื่อที่จะมารดน้ำพรวนดินนะคะกำจัดวัชพืชและใส่ปุ๋ยเพิ่มไป ค่ะนี่ก็เป็นการปลูกแบบชาวบ้านภูมิปัญญาสมัยก่อนก็จะปลูกผักไว้รับประทานแบบนี้นะคะ ค่ะวันนี้วันปลูกต้นทองอุไรนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมาปลูกผักผลไม้ดอกไม้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ